สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแมงปอก็กำลังเล่น หวยยี่กีของเว็บรวยนะคะ อันนี้เป็นรอบปัจจุบันนะคะ รอบที่ 14 วันที่ 14 นะคะ พฤศจิกา 2563 นะคะ วันนี้ปอกำลังวิ่ง เล่นสูตรวิ่งรูดนะคะ ใช้ 3 ตัวบนนะคะ คูณด้วย 7.2 นะคะ ใช้หน้าจุดและหลังจุดนะคะ ตอนนี้ปอกำลังเล่นรอบอยู่ที่ 43 44 นะคะ ตอนที่ปอกำลังขณะที่ปอกำลัง ทำคลิปอยู่เนี่ย ปอก็กำลังเล่นอยู่นะคะ รอบที่ 45 แล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าสูตรนี้จะใช้ได้ดีขนาดไหนนะคะ ค่ะ มารอบที่ 30 เลยนะคะ เรานำ3ตัวบนนะคะ 100 คูณด้วย 7.2 นะคะ เท่ากับ วันหนึ่งนะคะปอจะใช้หลายสูตรนะคะ แล้วก็ บางทีก็เอาเลขมาวินกันนะคะ เพื่อจะได้แทงเลข 3 ตัวนะคะ ค่ะ รอบที่ 31 นะคะ เราจะใช้ 2 กับ 0 มาแทงนะคะ ได้ 0 นะคะ รอบที่ 31 9 5 6 คูณ 7.2 นะคะ ได้เท่ากับ 6 8 8 3.2 นะคะ รอบที่ 32 เราจะใช้ 3 กับ 2 มาเล่นนะคะ 3 เข้านะคะ รอบที่ 32 ได้ 3 4 คูณด้วย 7.2 นะคะ ได้เท่ากับ 2 4 4.8 นะคะ เราจะนำ4กับ 8 มาเล่นนะคะ ได้ 8 บนกับ 8 ล่างนะคะ รอบนี้เราได้เด้ง 3 8 6 คูณด้วย 7.2 จะเท่ากับ 2 7 7 9.2 นะคะ เราจะนำ2กับ 9 มาเล่นนะคะ รอบที่ 34 ไม่มีนะคะ รอบนี้หลุด 6 3 3 คูณด้วย 7.2 เลขมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆ 4 5 5 7.6 เราไม่สามารถจะแทงได้ทุกตานะคะ แต่ มันจะมีหลายสูตรนะคะ ที่ว่าเรามาเลือกเล่นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลือกเล่นอะไร แต่เลขทุกสูตรจะต้องมีเข้ามีหลุดแน่นอนนะคะ ใน 10 รอบอย่างน้อยๆต้องมีหลุดถึง 3 รอบนะคะ รอบที่ 35 นะคะ เราจะนำ7กับ 6 มาเล่นนะคะ เข้าทั้ง 6 ทั้ง 7 บนนะคะ ได้เด้งนะคะ รอบนี้ 6 2 7 คูณด้วย 7.2 7.2 นะคะ ได้ 4 5 1 4.4 นะคะ อันนี้ 4 กับ 4 เหมือนกันนะคะ เราจะนำ1กับ 4 มาเล่นนะคะ รอบนี้เข้า 1 นะคะ 1 6 6 คูณด้วย 7.2 ได้เท่ากับ 1 1 9 5.2 นะคะ นำ5กับ 2 มาเล่นนะคะ 5 เข้านะคะ 500 คูณด้วย 7.2 ได้ 3600 นะคะ นำ0กับ 6 มาเล่นนะคะ เข้า 6 นะคะ รอบที่ 38 5 9 2 คูณด้วย 7.2 ได้เท่ากับ 4262.4 นะคะ 4262.4 นำ2กับ 4 มาเล่นนะคะ รอบที่ 39 เข้า 4 บนกับ 4 ล่างนะคะ ได้เด้งนะคะ รอบนี้ รอบที่ 39 4 9 7 คูณด้วย 7.2 ได้เท่ากับ 3 5 7 8.4 นะคะ รอบนี้เราจะนำ8กับ 4 มาเล่นนะคะ รอบที่ 40 เข้า 4 บน 8 ล่างนะคะ ได้เด้ง รอบนี้ 4 4 7 คูณด้วย 7.2 จะได้เท่ากับ 3 3 8.4 นะคะ เรานำ4กับ 8 มาเล่นนะคะ ได้ 4 บน 4 ล่างเลยนะคะ รอบนี้ รอบที่ 41 2 4 4 คูณด้วย 7.2 2 4 4 คูณด้วย 7.2 ได้ 1 7 5 6.8 นะคะ นำ6กับ 8 มาเล่นนะคะ เข้า 6 นะคะ รอบที่ 42 5 1 6 คูณด้วย 7.2 ได้เท่ากับ 3715.2 นำ 5 กับ 2 มาเล่นนะคะ รอบนี้หลุด 498 คูณด้วย 7.2 นะคะ 498 คูณด้วย 7.2 เท่ากับ 3735 นะคะ รอบต่อไปเราจะใช้ 3 กับ 5 มาเล่นนะคะเราไปดูผลกันในรอบถัดไปนะคะ ตอนนี้สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูผลกันนะคะ ลองไปดูย้อนหลังเอาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแมงปอก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ